อันนี้จะเป็นประตูที่ออกมาหาด้านโรงรถครับ คือเดี๋ยวมันจะมี step เพื่อ ทำไม่ให้ออกเป็นประตู คือเราจะยกพื้นขึ้นมา
ครับ
ให้ทำเป็นหน้าต่างสูง เหมือนเป็นหน้าต่างสูง เพื่อแก้ทางประตูเข้าบ้านสองด้านครับ
อ๋อเป็นฮวงจุ้ยเหรอฮะช่าง
เป็นฮวงจุ้ย
เขาห้ามทำประตูสองด้านเหรอตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นระเบียงครับ
มีประตูเปิดไปไหมฮะ
เดี๋ยวประตูจะอยู่ด้านนี้ครับ ประตูแล้วเป็นหน้าต่าง
ประตูเป็นหน้าต่างแล้วตรงนั้นคือระเบียงก็คือเราก่อแล้วก็เป็นราวกันตกอย่างเงี้ยเหรอช่าง
เดี๋ยวจะมีราวกระจกเป็นกระจกครับ
อ๋อท่านผู้ชม
เป็นหน้าต่าง แต่เราสามารถออกไปได้
อ๋อก็เหมือนเราข้ามออกไป
เราข้ามออกไป
นะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมห้องนอนนี้ก็คือเป็นห้องนอนที่ 3 นะฮะถือว่าใหญ่เลยนะแล้วผมชอบคือแบบเราออกไปรับวิวได้อะท่านผู้ชมเนี่ย
ห้องน้ำที่3 ครับ รับวิวได้แล้วก็รับลมได้เยอะครับลมจะเย็น
ด้านข้างก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าช่างสาครับเดี๋ยวนำไปเลยนะฮะช่างสาก็ step เดิม FC ช่างสาก็มีอยู่เยอะนะแต่ช่างสาเนี่ยคือเป็นคนพูดผ่านกล้องเนี่ยคือไม่เก่งนะท่านผู้ชม ก็คือ ทำคลิปบ่อยนะผลงานของช่างสาไปสามารถรับชมได้นะฮะพิมพ์คำว่าช่างสาได้เลย สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบูมเอ๋รีวิวบ้านนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับช่างสุดหล่อเช่นเคยนะครับก็คือว่าช่างสานะครับก่อนอื่นเลยนะฮะช่างสาเดี๋ยวถามมันก่อนว่าวันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรครับ
ช่างสาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ
พามาชมนะครับบ้านด้านหลังเป็นบ้าน2ชั้นใช่ไหมครับช่าง
เป็นบ้าน2ชั้นครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมถามก่อนบ้านเนี่ยคืออันนี้ช่างรับค่าของค่าแรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับค่าของค่าแรง
ถามนิดนึงครับที่จบพร้อมเข้าอยู่เลยเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับช่าง
2.4 ล้านครับ
2,400,000 บาทช่างให้วัสดุอะไรบ้างครับ
ก็มี งานเจาะเข็ม เสาหล่อคานหล่อ อิฐมวลเบา หน้าต่างติดบัวรอบ แล้วก็เป็นตามรูปแบบที่เจ้าของบ้านกำหนดมาครับ
โอ้แล้วอย่างเงี้ยคือตกตารางเมตรละเท่าไหร่ครับช่าง
12,500 ครับ
12,500 บาทได้แบบนี้เลย ว้าวๆแบบนี้หลังคาเป็นกระเบื้องซีแพคแผ่นเรียบด้วย
บางค่าเป็นกระเบื้องซีแพคแผ่นเรียบ
4ห้องนอน3ห้องน้ำ
4ห้องนอน3ห้องน้ำครับ
มีที่จอดรถไหมครับเนี่ย
มีโรงจอดรถ ด้วยครับ
โอ้ท่านผู้ชม
มีห้องโถงมีห้องครัวมีครบครับ
น่าติดตามมากนะฮะใครที่สนใจผลงานช่างสานะครับตอนนี้ช่างสารับสร้างอยู่ภาคตะวันออกใช่ไหมช่าง
ณตอนนี้ก็เบื้องต้นก็คือเนี่ยในเขตพื้นที่
ชลบุรีระยอง
ชลบุรีพื้นที่ใกล้เคียงบ้านฉางอะไรประมาณนี้
ตะวันออกก็คือว่าต้องรอทีมลูกน้องเราอีก2 ชุดไปทำ
ใช่ใช่ครับครับ
นะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยก่อนจะเข้าไปรับชมเลยเนี่ยจะติดต่อเบอร์ช่างได้ที่เบอร์อะไรครับ
081ครับ5898611ครับ
งั้นเดี๋ยวให้ช่างสาพาไปชมด้านในกันครับ ช่างสาครับเดี๋ยวช่างพาผมชมด้านข้างก่อนช่างสาฮะผมถามนิดนึงขนาดหน้ากว้างยาวเท่าไหร่ครับช่าง
กว้าง9เมตร50ครับ
ลึกเท่าไหร่ฮะ
ลึก9เมตร50
พื้นที่ใช้สอยเนี่ยทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเท่าไหร่ครับช่างตามแปลน
192ตารางเมตรครับ
192 ตารางเมตร
ครับ
นะฮะเดี๋ยวช่างพาชมก่อนด้านข้างคืออันนี้อิฐนี่ช่างใช้เป็นอิฐมวลเบา
ใช่ครับอิฐมวลเบาขนาด10เซนครับ
ขนาด10 เซนแล้วราคาเนี่ยฮะก็คือที่ช่างบอกก็คือว่า มีเข็มด้วย
มีเข็มด้วย
เจาะลึกไปเท่าไหร่ครับช่าง
หลังนี้เจาะได้5เมตรกว่าๆครับ
5 เมตรกว่า อิฐมวลเบาฉาบนี่คือเป็นฉาบ skim เหรอฮะ
ครับก็ฉาบปกติแล้วก็ฉาบทับด้วยสกิม
กี่ชั้นครับเนี่ยการฉาบ
3ชั้นแล้วครับ
3 ชั้นแล้ว นะฮะนี่
รวมสกิมก็เป็นฉาบชั้นที่3นะครับ
ครับหลังคาเป็นหลังคากระเบื้องคอนกรีตแผ่นเรียบอะฮะ
เป็นคอนกรีตแผ่นเรียบครับ
คือ2.4 ล้านคือได้แบบนี้เลย
ใช่ครับหลังนี้2.4 ล้าน
แล้วมีส่วนต่างอะไรเพิ่มเติมไหมครับช่าง
อันนี้ ยังไม่เข้าสู่ระบบงานกระเบื้องเลยยังไม่แน่ใจว่าเจ้าของบ้านจะอัปเกรดไหม
แต่ถ้าไม่ได้อัปเกรดก็คือในราคา2.4 ล้านเนี่ย
อันนี้ ใช่
เราทำจบแบบนี้เลย
2.4 ล้าน มีเพิ่มเติมตอนนี้มีเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือสเต็ปฝ้าบังไฟ ที่จ่ายเพิ่ม
ก็คือมีนิดหน่อย
ครับ
นะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมด้านข้าง ด้านข้างก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าช่างสาครับเดี๋ยวนำไปเลยนะฮะช่างสาก็ step เดิม FC ช่างสาก็มีอยู่เยอะนะแต่ช่างสาเนี่ยคือเป็นคนพูดผ่านกล้องเนี่ยคือไม่เก่งนะฮะท่านผู้ชม ก็คือ ทำคลิปบ่อยนะผลงานของช่างสาไปสามารถรับชมได้นะฮะพิมพ์คำว่าช่างสาได้เลยนะฮะ ตรงนี้4ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถง1โรงจอดรถด้วยเหรอครับช่าง
ใช่ครับอันนี้จะเป็นโรงจอดรถครับ
โอ้ โรงจอดรถขนาดเท่าไหร่ครับช่าง
3.50 เมตรคูณ7ครับ
คือจอดรถได้กี่คันครับเนี่ยผมถามนิดนึง
ในโปรแกรมที่ขึ้นไว้เขาจะจอด2คันแต่เดี๋ยวเขาจะเทยื่นออกมาข้างนอกครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมก็คือคันนึงเนี่ยสบายๆเลย
คันหนึ่งตอนนี้คันหนึ่งสบายๆครับ
เพราะมอไซค์คือได้
ได้
นะฮะแล้วก็ช่างก่อนจะเข้าตัวบ้านเนี่ยตรงนี้คือทำไมเขาทำประตูไว้ด้านนี้ด้วยอ่ะช่าง
อันนี้จะเป็นประตูที่ออกมาหาด้านลงรถครับ คือเดี๋ยวมันจะมี step เพื่อ ทำไม่ให้ออกเป็นประตู คือเราจะยกพื้นขึ้นมา
ครับ
ให้ทำเป็นหน้าต่างสูง เหมือนเป็นหน้าต่างสูง
อืม
เพื่อแก้ทางประตูเข้าบ้านสองด้านครับ
อ๋อ อ๋อเป็นฮวงจุ้ยเหรอฮะช่าง
เป็นฮวงจุ้ย
เขาห้ามทำประตูสองด้านเหรอครับ
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำกันคอมเมนต์มีครับแต่เขาจะแก้แบบนี้ครับคือยกขอบขึ้น
อืม
เพื่อให้เป็นหน้าต่างสูง
นี่นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็การฉาบ skim เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ได้รับชมว่าข้อดีข้อเสียมียังไงนะฮะก็จะทำบ่อยๆนะเรื่อง skim นะฮะอยากจะแนะนำ FC นะครับที่หาช่างสร้างบ้านนะฮะคือของช่างสาเนี่ยตารางเมตรละ 12,500 ได้เข็มได้ skim ได้แบบนี้เลย
ใช่ครับในงานในพื้นที่นะครับ
ในพื้นที่
ณตอนนี้ในพื้นที่
ครับแต่ถ้า เลยออกไปก็ราคาจะอัปเกรดขึ้นไปอีก
จะอัปเกรดขึ้นไปตามระยะทาง
นี่ท่านผู้ชมอ่ะหลังจากเราดูโรงจอดรถเสร็จแล้วตรงด้านหน้าคือเป็นอะไรครับช่าง
อันนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้านครับ
ระเบียงหน้าบ้านอันนี้คือแบบบ้านเนี่ยพี่เขาออกแบบมาเองทั้งหมดเลย
ใช่ครับเขาออกแบบมาทั้งหมดเลย
ช่างสาคือทำตามแบบทั้งหมด
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่อง BOQ เนี่ยคือของช่างสาไม่ได้รับแบบถอด BOQ
ไม่ ได้ทำ BOQ ให้ครับ
ก็คือมีแบบมาให้เรา
เราทำตามแบบ
แล้วก็ช่างสาแบบไปคิดคำนวณมา ว่ากี่ตารางเมตรแล้วก็คิดตังค์เขาไป
ครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมใครที่ติดตามผลงานช่างสาช่างสาจะทำแบบนี้ทุกหลังเลย
ใช่
นะฮะเข้ามาตรงนี้เป็นประตูบ้านใช่ไหมช่าง
ถ้าเป็นประตูหน้าบ้านครับ
ครับเข้ามาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงเหรอฮะ
ใช่เป็นห้องโถงห้องรับแขก
ด้านล่างนี่คือประกอบไปด้วยอะไรบ้างช่าง
ด้านล่างก็จะมี ห้องนอน
ครับ
ห้องรับแขก
ครับผม
ห้องเก็บของ
ครับ
ห้องน้ำ แล้วก็ห้องครัวครับ
โอ้ยเดี๋ยวผมขอช่างพาผมไปชมห้องครัวสักนิดนึง
อันนี้ก็เป็นห้องครัว
นะครับ นี่โหห้องครัวก็คือว่าราคา2.4 ล้านอ่ะคือรวมเคาน์เตอร์ครัว top แบบนี้เลย
มีเคาน์เตอร์ครับแต่พวกอุปกรณ์พวกนี้เจ้าของบ้านเขาเป็นคนซื้อ
ทุกๆหลังอะฮะที่เราทำหรือว่าเรามีให้เขา
ทุกๆหลังตอนนี้คือจะทำลักษณะนี้ครับเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ราคามันสูงแล้วก็ แล้วแต่เจ้าของบ้านชอบมันมีหลากหลายมาก
ครับ
เราก็จะเน้นคือเราทำให้ แต่ซื้ออุปกรณ์พวกนี้มาให้เราเราก็จะมา
ก็คือว่าบานซิงค์อะไรอย่างงี้ซื้อมา
ทำให้ ใช่ใช่
แล้วปูกระเบื้องเนี่ยช่างปูให้ถึงสุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ปูชนฝ้าหมดครับที่เหลือนี่คือจะปูกระเบื้องหมดเลย
ปูชนฝ้าหมดเลย
ครับ
ท็อปเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราทำให้ไม่ได้แบบมีคิดเงินเพิ่ม
ครับ ใช่ครับแต่เพียงแต่ซื้อของมา
ซื้อของมาให้เราตรงนี้ก็คือมีหน้าต่าง
ใช่ มีหน้าต่างแล้วก็มีประตูออกไปซักล้าง
ตรงนี้เป็นประตู นี่ฮะท่านผู้ชมอ่ะช่างสาต่อมาเสานี่คือใช้เป็นเสาหล่อใช่ไหมช่าง
ใช่เสาหล่อหมดเลยครับ
นี่ฮะ นะครับก็ถ่ายคลิปลงไปเยอะหลังนี้นะฮะน่าจะครั้งที่3ลองไป ไล่เลื่อนชมกันดูนะฮะตรงนี้เป็นอะไรครับช่าง
อันนี้จะเป็นห้องน้ำครับชั้นล่างห้องน้ำรับแขก
ห้องน้ำขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เมตร40คูณ2 เมตร80ครับ
ก็ถือว่าใหญ่เลยอันนี้คือแยกโซนเปียกโซนแห้งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แยกระบบโซนเปียกโซนแห้งเลย
นี่ท่านผู้ชม นะครับแล้วห้องครัวเนี่ยห้องครัวที่เราดูไปเมื่อกี้พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะฮะช่าง
อ่า 3 เมตรคูณ3 เมตร 50
นี่นะฮะก็คือชั้นล่างยังไม่หมดใช่ไหมครับช่าง
ชั้นล่างก็เดี๋ยวมีห้องนอนห้องหน้าอีกหนึ่งห้อง
นี่ครับท่านผู้ชมชั้นล่างก็จะเป็นตรงนี้คือเป็นห้องนอน
จะเป็นห้องนอนเล็ก
ห้องนอนขนาดเท่าไหร่ครับ
3 คูณ 3ครับ
3 คูณ 3ก็คือแบบพี่เขามีมาแบบนี้
ใช่เขาออกแบบมาอย่างนี้
ช่างไม่ได้เป็นคนกำหนดให้เขาว่าห้องนอนต้องขนาดนี้อะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับเขากำหนดมาในแบบ
นี่แล้วก็ในส่วนอันนี้ฮะช่าง
อันนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดครับ
ครับก็คือรวมไฟเนี่ยโหคือไฟผมเห็นนะมีหลายจุดเยอะแยะมากมายเลย
ใช่
นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นชุดตู้คอน sumer ไฟอะฮะ
อันนี้คือ ตู้คอน sumer ครับ
ก็คือมีชั้นล่างชั้นเดียวใช่ไหมฮะ
อันนี้จะมีชั้นล่างด้วยชั้นบนด้วยครับคุมชั้นใครชั้นมันเลย
เฮ้ย ให้2ชั้นเลย
อันนี้ให้2ชั้นเลยครับ
โหท่านผู้ชม
เพราะแยกมันง่ายแต่การควบคุมครับ
เดี๋ยวให้ช่างสาพาเดินขึ้นไปด้านบน ก็คือบันไดเนี่ยใช้เป็นบันไดขี้ทั้งหมดใช่ไหมฮะช่าง
ครับเป็นขี้ทั้งหมด
นะฮะนี่ฮะ ช่างสาเดี๋ยวเอานี่เลื่อนหลบให้ผมหน่อย นี่นะฮะท่านผู้ชมโอเคนะครับคือช่างสาทำไมหลังนี้คือแบบว่ามีจุดพักเนี่ย2จุดเลยอะช่าง
อ่า
เนี่ยที่ผมยืนอยู่แล้วก็ที่ช่างยืนอยู่อีกจุดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้บันได
คือแบบมาแบบนี้เลยเหรอ
ห้องมันแคบครับมันเลยต้องทำวนสองรอบ
แต่ถือก็ดีนะครับช่างเพราะว่าแบบไม่ชันนะ
เพื่อประหยัดเนื้อที่
อ๋อนะฮะนี่ขึ้นมาตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนอีกห้องโถงอะช่าง
ใช่ครับเป็นห้องโถงของชั้นสอง
ห้องโถงชั้น2
อ่า
แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นระเบียงครับ
มีประตูเปิดไปไหมฮะ
เดี๋ยวประตูจะอยู่ด้านนี้ครับ
ก็
ประตูแล้วก็เป็นหน้าต่าง
ประตูเป็นหน้าต่างแล้วตรงนั้นคือระเบียงก็คือเราก่อแล้วก็เป็นราวกันตกอย่างเงี้ยเหรอช่าง
เดี๋ยวจะมีราวกันตกเป็นกระจกครับ
อ๋อท่านผู้ชม ตอนเสร็จน่าจะสวยแล้วก็ด้านข้างคือเดินไปได้อีก
ใช่อันนี้เดี๋ยวใส่ราวกันตกด้วยกระจกทั้งหมดครับ
โอ้ระเบียงนี่คือยาวไปเลย นะฮะต่อมาช่างสาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะท่านผู้ชมเรื่องขนาดอะไรเนี่ยเดี๋ยวตอนจบเนี่ยจะบอกละเอียดกว่านี้อันนี้พามาชมว่าผลงานช่างสาหลังนี้สร้างไปกี่เดือนแล้วช่าง
เข้าเดือนที่3แล้วครับ
3 เดือนโหระยะการก่อสร้างคุยกับพี่เจ้าของไว้กี่เดือนครับเนี่ย
หลังนี้ 5 เดือน
5 เดือน นี่ห้องนอนนี้คือเป็นห้องนอนใหญ่อะช่าง
ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำอยู่ในตัวครับ
ครับ นี่ฮะก็คือฝ้าหลุมเนี่ยฝ้าหลุมลงนอกหลงในนี่คือพี่เจ้าของบ้านจ่ายส่วนต่างใช่ไหมฮะ
จ่ายส่วนต่างให้
นะฮะเพราะว่าของช่างเนี่ยจะเป็นแบบฉาบเรียบอย่างเดียว
ฉาบเรียบหมด
นะครับนี่ตรงนี้มีห้องน้ำในตัวด้วย
ใช่ห้องนี้
ช่างห้องน้ำนี่คือใหญ่ไหมฮะเนี่ย
อันนี้จะเป็น2 เมตร คูณเมตร 50
นี่ฮะ ก็คือมีห้องน้ำในตัวแบบนี้เลย
ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวอยู่1ห้อง
นะฮะแล้วก็มีหน้าต่างให้2 บาน
ใช่ครับ หมุนนู้นก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าห้องแต่งตัว
อ๋อก็คือเขาวางแบบนั้นเลย
วาง
วาง layout ของห้องไว้แบบนั้นเลยอันนี้คือเป็นห้องนอนห้องที่2ใช่ไหมครับช่าง
ห้องนอนห้องที่สอง
แล้วก็ห้องน้ำห้องที่2แล้วต่อมาห้องนอนนี้อะฮะช่าง
ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่สามครับ
ห้องนอนที่3อุ้ยทำไมห้องนอนนี้คือมีระเบียงด้วยเหรอช่าง
ใช่ครับห้องนอนด้านนี้จะมีระเบียงออกนะ
โอ้ คือตามแบบก็คือแบบเปิดรับลมได้ดิฮะใช่ไหม
เปิดรับลมได้เหมือนกันครับเดี๋ยวนี้เราก็จะขึ้นเป็นขอบ
อุ้ย
ขึ้นมาประมาณ10 เซน ที่ทำให้เป็นหน้าต่าง แต่เราสามารถออกไปได้
อ๋อก็เหมือนเราข้ามออกไป
เราข้ามออกไป
นะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมห้องนอนนี้ก็คือเป็นห้องนอนที่ 3 นะฮะถือว่าใหญ่เลยนะแล้วผมชอบคือแบบเราออกไปรับวิวได้อะท่านผู้ชมเนี่ย
ห้องนอนที่สามครับ รับวิวได้แล้วก็รับลมได้เยอะครับลมจะเย็น
นี่ฮะต่อมานะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าห้องน้ำเนี่ยชั้นบนคืออันนี้เป็นห้องน้ำที่3แล้วใช่ไหมช่าง
นี่จะเป็นห้องน้ำที่สามครับ
คือฉาบ skim เนี่ยช่างฉาบบนล่างนอกในหมดเลย
ใช่ครับบนล่างนอกใน
นี่ห้องน้ำนี้ใหญ่ไหมช่างอุ้ยห้องน้ำใหญ่อยู่นะ
เหมือนกับห้องนี้จะเป็น1.40 เมตรคูณ2 เมตร 80ครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชม นี่อันนี้คือเป็นห้องน้ำห้องที่3แล้วนะครับแล้วก็ห้องสุดท้าย อันนี้เป็นห้องอะไรครับช่างห้องนอน
อันนี้จะเป็นห้องนอนครับ
อุ้ยทำไมห้องนอนนี้ก็มีระเบียงแต่ทำไมระเบียงใหญ่กว่าห้องนู้นอ่ะช่าง
อันนี้ที่ต่อเพิ่มมาเป็นครัวด้านล่างข้างบนก็เป็นระเบียง อันนี้คือตรงกับห้องครัว
นี่นะท่านผู้ชมแล้วถามนิดนึงครับช่าง นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะตอนนี้เขาก็ทำงานกันอยู่นะแล้วเวลาพวกนี้ช่างใช้เหล็กอะไรขนาดเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวลงไปด้านล่างก็ได้ครับช่าง เวลาเหล็กที่เราใช้ทำโครงสร้างให้กับลูกค้าเงี้ย เนี่ยอย่างหลังเนี้ย2,400,000 บาทใช่ไหมช่าง ค่าของค่าแรงใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับอันนี้ช่างใช้เหล็กกี่หมุนกี่อ้อยอะครับช่าง
อันนี้ จะใช้เหล็กข้ออ้อย12บวกข้ออ้อย16ใช้เหล็กใหญ่
นี่ท่านผู้ชมตัวบ้านก็เป็นประมาณแบบนี้นะ ถือว่าสวยเลยนะฮะก็คือ2,400,000 บาทค่าของค่าแรง
ครับ
นะฮะรวมเจาะเข็ม
รวมตัวเข็ม
แล้วเดี๋ยวผมดูหน่อยตรงนี้ก็คือว่าการเจาะเข็มเนี่ยช่างเจาะไปก่อนแล้วก็วาง footing ด้านบนใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือรวมบัวรวมอะไรหมดแล้วเหรอฮะเนี่ย
รวมบวก
คือทำแบบนี้เลย2,400,000คือได้แบบนี้เลยใช่ไหม นะฮะผลงานช่างสานะใครติดตามอยู่นี่เดี๋ยวผมให้ดูฐานเขาสักนิดนึงนะ ฮะก็คือคานเนี่ยกี่ชั้นครับเนี่ยหลังนี้
ก็คานชั้นเดียวนะครับ
คานชั้นล่างชั้นบนมีป่ะช่าง
แล้วก็ชั้นบนแล้วก็คาน3ชั้นครับ
3ชั้นเลย
ครับ
2,400,000นี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ footing เขาก็ทำไว้อยู่ตรงนู้นนะ รายละเอียดคร่าวๆก็เป็นประมาณแบบนี้นะฮะ ก็คือได้คาน3ชั้นหลังนี้ถ้าใครเขาสนใจเนี่ยเขาจะติดต่อเบอร์ช่างได้ที่ช่างมีหน้างานกี่หน้างานตอนนี้
ตอนนี้ สองสามหน้างานครับ
สามหน้างาน
อ่า
นะฮะก็คือว่าอยู่ในอำเภอบางละมุงหมดเลย
ชุดครับอยู่อำเภอบางละมุงหมดเลย
นะฮะแล้วใครแต่คือช่างรับภาคตะวันออกแต่ก็ต้องดูว่าพื้นที่ว่าเราเสร็จงานตรงนี้แล้วหรือยังหรือว่าเราไปไหนต่อใช่ไหม
อ่าอ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวช่างบอกเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบพูดแทนช่างตลอด
<laughs> ใช่ครับเราก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปว่าเออเคสบางพอบางเคสอะโทรมาก็โทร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 จะปลูกจะปลูกจะปลูก
ครับ
แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะปลูกปลูกยังไง
ก็คือแนะนำถ้าสร้างกับช่างสาเนี่ยต้องทำอะไรก่อนหรือต้องมาคุยกับช่างต้องมีอะไรช่างช่วยอธิบายได้ไหม
อ่า หลักๆเลยคือเราต้องเลือกแบบที่เราถูกใจก่อนเลย เสร็จแล้วค่อยๆติดต่อหาช่างประเมินราคา แล้วจะได้รู้ว่าเอองบเราพอไม่พอแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อ
ครับ ก็คือประมาณอย่างนี้
ประมาณอย่างนี้ครับ
ถ้าจะจ้างช่างสาไม่ใช่แบบว่าหนูอยากจะสร้างบ้านอย่างเงี้ยมีแบบให้ดูไหมอะไรเงี้ยคือช่างไม่ได้ทำแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะผมไม่ได้เขียนแบบด้วยครับคือเราไม่สามารถเขียนแบบ ให้ได้
ก็คือเขียนมาเลยเดี๋ยวเราสร้างให้
เขียนมาเราฟังให้ได้เราดูแบบได้
นะครับ แล้วถ้าใครสนใจติดต่อเบอร์ช่างได้ที่เบอร์อะไรครับ
ที่เบอร์ 0815898611 ครับ
ครับงั้นวันนี้ผมกับช่างสาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ